กับสวัสดีครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด นะครับ มาพบมาเจอกันเด้อสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ แนวทางเด็กลาวพัฒนาเด้อพี่น้องก็ ถึงเวลาก็ได้มาพบมาเจอกันนะครับ อาจารย์น้อยก็อัดคลิปให้แต่เช้าเด้อสำหรับท่านใดที่ ไม่มีเวลามาดูถ่ายทอดสดอาจารย์น้อยก็ ช่องใหญ่ก็มาดูที่ช่องสำรองช่องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์น้อยอัดคลิปให้ก่อนเที่ยงเด้อก่อนเที่ยง ท่านใดที่เปิดเข้ามาในช่องสำรองช่องนี้แหละครับ ก็จะเห็นเลยก่อนเที่ยงทุกวันจันทร์ วันพุธและวันศุกร์นะครับ อาจารย์น้อยก็อัดคลิปลงให้ตั้งแต่เช้าเลยประมาณ หกโมงเช้าประมาณนี้แหละหรือหนึ่งโมงเช้าประมาณนี้เด้อทุกท่าน เข้าเปิดเข้ามาดูในช่องนี้ก็จะเห็นนะครับ เห็นคลิป เลขลาวพัฒนาและขนมไทยนะครับ ก็จะเห็นเด้อ อีกไม่กี่อึดใจก็ จะได้ถ่ายทอดสดช่องนี้แล้วครับ เพราะว่า ก็จะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วเด้อ ก็จะมีลูกศิษย์อาจารย์น้อยมาถ่ายทอดสด ช่องนี้แทนอาจารย์น้อยเด้อ ก็สำหรับนะครับสำหรับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเด้อ ก็เข้าห้าเก้าเก้าห้านะครับ ก็เข้าตัวรองก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเด้อเข้าตัวรองก็ถือว่าเข้านะครับเก้าห้าห้าเก้านี่แหละ ก็ถือว่ายัง ปังอยู่นะครับ ยังปังยังไปเรื่อยๆอยู่เด้อ ก็หลักฐานชิ้นเก่าก็ตรงหน้าจอเลยครับ ตรงนี้อาจารย์น้อยเด้อหลักฐานชิ้นเก่านะครับ นี่แหละห้าเก้าเก้าห้านะครับ ที่อาจารย์น้อยวงกลมไว้สีแดงๆนะครับ เป็นชิ้นเก่างวดวันศุกร์ ที่ผ่านมานะครับ สำหรับนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์นี่แหละ อาจารย์น้อยก็มีทีเด็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เด้อก็ให้ที่เจ็ดนะครับลองที่เลขหกเนี่ย ให้สองตัวนะครับให้สองตัวเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ให้สองตัว โผล่หนึ่งตัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง ยังไงก็โผล่นะครับ เลขสองตัวนี้ อาจารย์น้อยมั่นใจตามสูตรนะครับ ตามสูตรตาม ตามลาแล้วเลขสองตัวนี้โผล่แน่นอนนะครับ ก็ทุกท่านก็จับตาดูดีเด้อทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องทางช่องได้รับชม รับฟังกันอย่างมีความสุขนะครับ ก็ เอาพี่น้องเอาตรงหน้าจอเลยครับ ตรงหน้าจอเลยเด้อตรงนี้แหละทุกท่านเห็นแล้วก็พิจารณานะครับ พิจารณาเด้อ ก็ให้ที่เจ็ดรองที่หกนะครับ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกประมาณนี้แหละ เลขเจ็ดค่อนข้างจะมีเยอะหน่อยประมาณสี่คู่เลยพี่น้อง <laughs> ส่วนเลขหกก็น่าจะมีสองคู่ก็จะมีหกสองหกสามประมาณนี้แหละ และหกเจ็ดประมาณนี้แหละ ก็ตามที่อาจารย์น้อยวงกลมไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้า ยังไงก็ขอให้เข้าขอให้ปังขอให้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนฮานอยนะพี่น้องเด้อเหมือนฮานอยแหละเพราะฮานอยเข้าทุกวัน เอาสำหรับคลิปนี้อาจารย์น้อยก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับกับสวัสดีครับ